นี่คืออนาคตของ HONDA CIVIC ครับ เสียงเร้าใจขึ้นกว่าเดิมเยอะ แต่ดีไซน์ด้านนอกคือเอารุ่นเก่ามาครอบทับไว้ซ่อนไม่ให้เราเห็นไว้ก่อนครับ วันนี้ผมจะได้ขับตัว prototype ก่อนที่จะขายจริงครั้งแรกของโลก เครื่องยนต์แพลตฟอร์มทุกอย่างคือ Civic ตัวใหม่ครับ แต่ภายนอกคือ Civic รุ่นเก่า แต่ภายในก็แอบเห็นหน้าจอใหญ่ขึ้นและเกียร์มาอยู่ตรงพวงมาลัยแล้วครับ และนี่แหละคือ Next Gen ของ eHEV รุ่นใหม่ หน้าตายังไม่รู้ว่าจะมาแนวทางไหน แต่การขับขี่เสียงเครื่องยนต์มีการเล่นรอบได้ดีมากขึ้น มันเป็นรถที่ขับสนุกมากขึ้นกว่าเดิมหลายเท่าตัว เพราะว่า Honda ครั้งนี้ตั้งใจให้รถตัวเองมีfeeling ที่ขับสนุกมากขึ้น Fun to drive มากขึ้น ลืมภาพจำ eHEV Gen เก่าๆ ไปได้เลย ขับสนุกขึ้นแรงขึ้นเงียบขึ้นประหยัดน้ำมันมากขึ้น แถมน้ำหนักรถก็เบามากกว่าเดิมถึง 90 กิโล ซึ่งในครั้งนี้ Paddle Shift ของ Honda สามารถเล่นรอบเล่นเกียร์ได้แล้ว และมีการจำลองเสียงเครื่องให้เหมือนเครื่องจริงๆ และลากรอบเกียร์เหมือนเครื่องสมัยก่อนได้ โดยที่ความสนุกเนียนๆก็ยังทำได้ แต่ถ้าอยากขับเนียนๆเหมือนเดิมก็สามารถขับปกติได้เช่นกัน นี่แหละคือจุดเด่นของ eHEV Gen ใหม่ครับ จะขับธรรมดาหรือจะขับให้มีความเร้าใจก็ได้ ช่วงล่างแน่นขึ้นกว่าเดิมหนึบขึ้นกว่าเดิม แต่ยังมีความนุ่มนวลอยู่ไม่ย้วยไม่โยนเลย ผมลองเข้าโค้งโหดๆครับ เนี่ยแหละพวกรถญี่ปุ่นเขาพัฒนากันมานานจริงๆ มีการบอกทุกจุดในโครงสร้างว่าปรับอะไรบ้าง เพื่อให้รถเกาะถนนมากขึ้นให้ตัวได้มากขึ้น และปรับการจูนเครื่องยนต์เกียร์อะไรใหม่ทั้งหมด ออกแบบโมดูลแบตทุกอย่างใหม่ พัฒนาเรื่องระบายความร้อนดีขึ้น โดยที่กินพื้นที่ด้านหน้าน้อยลง บอกเลยว่าครั้งนี้ Honda ปรับเยอะมากจริงๆในรุ่นนี้ครับ ส่วนในไทยน่าจะเข้ามาช่วงปี 2026 ถึง 2027 นั่นเอง